เราจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตกันที่ร้าน Uniqlo ในประเทศญี่ปุ่นนะคะ
เป็นดีไซน์ใหม่นะคะของเสื้อ Puff Tech นะคะ กันลมกันน้ำแล้วก็เบาด้วย ราคาน่ารักเลย กระบะที่เราชอบ ร้อยบาทก็ซื้อ Uniqlo ได้แล้วนะคะ Heattech ตัวละ สองร้อย บาทค่ะทุกคนเราชอบตรงเนี้ยที่เขาจะบอกด้วยว่าวิธีการใส่เสื้อพวก Puff Tech ทั้งหลายเนี่ย เออมันจะใส่ยังไง เพราะคนญี่ปุ่นเขาจะใส่เสื้อผ้าเป็นแบบ layer นะทุกคนที่หนาวๆแล้วเราอยากได้ความอุ่นเยอะๆนะคะ ก็ต้อง Ultra Light Down ที่เป็นแบบ long coat นะคะกางเกงนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะ ในช่วงฤดูหนาวนะ เป็นกางเกง Heattech นะคะโปรงยีนลดราคาเหลือตัวละ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะ
สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บไซตามะและอบลุงนะคะ วันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตกันที่ร้าน Uniqlo ในประเทศญี่ปุ่นนะคะ มาดูคอลเลกชันสำหรับ Autumn Winter มีอะไรน่าสนใจบ้าง ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วตามไปชมกันต่อในคลิปได้เลยค่ะ
ตอนนี้นะคะสาวแซ่บก็มาดูเสื้อนะคะ เป็น Ultra Light Down แบบตัวรองนะ ชุดยาวเนาะ อันเนี้ยเขาก็ขายอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย เยนนะคะ กำลังชั่งใจดูว่าแบบเออเราจะซื้อเลยดีไหมนะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ ไซส์ใหญ่สุดในร้านคือ เอ็กซ์ แอล นะทุกคน ถ้าจะเอาไซส์ใหญ่กว่านี้ต้องซื้อออนไลน์ค่ะ ตอนนี้กำลังมีแบบเพียบเลย เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะ เป็นเสื้อ Puff Tech นะคะ ก็เป็นแขนกุดเนาะ ที่เราเอาไว้ใส่ทับเสื้อผ้าหรือว่าใส่ด้านในของสูทหรือแจ็คเก็ตนะคะ นี่ตัวละ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยนนะ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ แปดร้อยเก้าสิบ กว่าบาทนะคะ ก็มีหลากหลายสีเลย ตัวนี้ค่อนข้างดี เพราะว่าสาวแซ่บก็ใช้อยู่ เนี่ยนะคะ อันนี้ก็คือที่เขาเพิ่งมีมา เราสามารถใส่คอได้สองแบบนะ เป็นคอวีก็ได้แบบนี้ มันก็จะมีพับแบบนี้ หรือว่าจะใส่เป็นคอกลมก็ได้นะคะ Ultra Light Down นะคะ เป็นตัวสั้นแล้วก็คอตั้งนะทุกคน ตัวนี้เขาบอกว่ากันลมแล้วก็กันพวกละอองน้ำได้นะคะ แล้วก็มีน้ำหนักเบา ตัวละ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยนนะ มีหลากหลายสี เขาบอกว่ากันเอ่อไฟฟ้าสถิตได้ด้วยนะ นี่ อันนี้ก็เป็นเสื้อ Block Tech นะคะ เนี่ยให้เพื่อนๆดู มันจะมีฮูดแบบนี้นะ คือตัวเนี้ยมันจะช่วยกันลมนะคะ แล้วก็กันน้ำได้ เออ อันเนี้ยเราสามารถใส่ช่วง Spring Autumn นะคะ หรือว่าใส่คลุม เวลาที่แบบมีฝนตกฝอยๆเนาะ มันก็จะกันได้ระดับหนึ่ง หรือว่าใครแบบขึ้นเขาเงี้ย trekking อะไรประมาณเนี้ย มันก็ช่วยได้นะคะ ตอนนี้ลดราคาอยู่เหลือ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ เยนค่ะ เป็นแบบนี้นะ มีด้วยกันทั้งหมด สาม สีนะคะ สำหรับเสื้อ Block Tech คืออันเนี้ยสมัยก่อนสาวแซ่บเคยเจอแต่ของผู้ชายนะ ตอนนี้มีของผู้หญิงมาขายแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ กันลมกันน้ำแล้วก็เบาด้วย ราคาน่ารักเลย เป็นดีไซน์ใหม่นะคะของเสื้อ Puff Tech นะคะ เขาก็จะมี hood ด้วย แล้วก็ตัวเสื้อมันก็จะเป็นแบบพัฟแบบเป็นตารางตารางแบบนี้นะ มีหลากหลายสีเลย สีครีม สีม่วงอ่อน สีเทา สีดำนะคะทุกคน ตัวละ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยนนะคะ เป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ กว่าบาทนะ ก็ถือว่าราคาน่ารักเลยแหละ นี่นะคะ สาวแซ่บชอบตรงเนี้ยที่เขาจะบอกด้วยว่าวิธีการใส่เสื้อพวก Puff Tech ทั้งหลายเนี่ย เออ มันจะใส่ยังไง เพราะคนญี่ปุ่นเขาจะใส่เสื้อผ้าเป็นแบบ layer นะทุกคนที่แบบร้อนก็ถอดออกหนาวก็ใส่เพิ่มนะคะ และที่สำคัญเสื้อพวกนี้มันแบบพับเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็พกพาง่ายนะคะ น้ำหนักเบาใส่หลายชั้นก็ไม่หนักค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเสื้อฟลีซนะคะ ที่ตอนนี้เขาลดราคาอยู่นะคะ เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยนนะคะ มีหลากหลายสี อันนี้เราสามารถใส่แบบในห้องนะ ในบ้านหรือว่าเอออากาศที่แบบมันหนาวไม่มากนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นตัวคาร์ดิแกนนะ ฟูฟูเนื้อมันจะฟูฟูนิดนึงเนาะ ด้านในก็แบบเนื้อนิ่มลื่นนะคะ ด้านนอกคือ texture เป็นแบบนี้ อันนี้ตัวละ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยนนะคะ มีหลากหลายสีเลย ก็เอาไว้ใส่คลุม สีนี้สวยดี อันนี้แบบสีเทานะ อันนี้น่าจะเป็นคอลเลกชันใหม่นี่นะคะ นางแบบก็ใส่อยู่ข้างบนให้เราดู อันนี้นะคะเป็นตารางนะที่เขาใช้บอกนะคะว่าเราควรซื้อเสื้อดาวแบบไหนเนาะ อันนี้ดูง่ายนะคะ ด้านล่างนะที่หัวนิ้วโป้งสาวแซ่บถืออยู่เนี่ยนะคะ อันนี้ก็คือเบา ส่วนอันนี้ก็คืออุ่นมากๆนะคะ พวก Puff Tech เนี่ยน้ำหนักก็จะเบาแล้วก็เอ่ออุ่นระดับหนึ่งแต่ว่าอุ่นไม่มาก แต่ถ้าแบบอากาศหนาวๆแล้วเราอยากได้ความอุ่นเยอะๆนะคะ ก็ต้อง ultra light down ที่เป็นแบบ long coat นะคะ ตรงนี้ก็คือจะหนาว แต่ตัวนี้อันนี้คือแบบอุ่นสุดนะคะ อันนี้ดีจังแบบ educate ดีงามเลยอะซึ่งอันนี้นะคะก็เป็น Seamless Down Parka นะคะ ตัวละ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย เยนนะ อันนี้คือแบบอุ่นมาก เนี่ยค่ะ ดาวแน่นเลยทุกคน แล้วก็กันละอองน้ำได้ด้วยนะคะ มีหลากหลายสีนะ เป็นพวกสี earth tone เนี่ย ปีนี้สี earth tone มาแรงมาก ขาวครีมนะคะ แล้วก็มีดำมีเทา แล้วก็มีสีฟ้าตุ่นๆค่ะ อันนี้คือสิ่งที่เชื่อว่าหลายๆคนคงต้องชอบนะคะ ป้ายแดง อันนี้ลดราคานะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยนนะคะ ก็เป็นเสื้อยืด เหลือตัวละประมาณ สี่ร้อย นะคะ สี่ร้อย บาทไทยนี่ แล้วก็มีเป็นพวกกางเกงต่างๆนะ อันนี้เหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยนนะคะ เนี่ยเราก็จะชอบมาคุยมาค้นกระตรงกระบะนะ มันก็จะมีแบบว่าที่ลดราคานะคะ
อันนี้เป็นไลท์ดาวนะครับ ห้าพันเยนนะ สวยเลย บางม้วนเก็บได้เหลือแค่นี้นะ มีหลายสีเลยนะครับ คิดเป็นเงินไทยนะ ตัวละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด อันนี้เป็นเสื้อ super non-iron นะ ไม่ต้องรีดนะครับ ตัวละ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ เอง
เสื้อเชิ้ตตัวนี้นะคะ ได้รับความนิยมในหมู่หนุ่มๆญี่ปุ่นมากๆนะ เพราะว่าถ้าเราซักแล้วเราสะบัดตากดีๆนะคะ พอเขาแห้งเนี่ย เราก็แทบจะไม่ต้องรีดเลยนะคะ หนุ่มๆที่เวลาน้อยไม่มีแม่บ้านดูแล อันนี้ก็คือเป็นไอเทมที่แนะนำค่ะ พี่อบลุงก็ซื้อมาใช้ค่ะ
อันนี้เป็นเสื้อนะครับ แจ็คเก็ตนะ สองพัน เยนเอง มีหลายสีเลยนะครับ นุ่มมากเลย กำลังลดอยู่นะครับเนี่ย พันเก้าร้อยเก้าสิบ เยน นี่เป็นกางเกงขายาวนะครับ ลดพิเศษเลย เหลือ สามพัน เยนเอง เรียกว่า chino pants ครับ ก็ หกร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนะ มีหลายสีเลย ส่วนอันนี้เป็น Heattech นะครับ เกงสำหรับหน้าหนาวอุ่นนะ สี่พัน เยนนะครับ Heattech แบบนี้นะ อันนี้พวกผ้าพันคอนะ เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ หมวกไหมพรมก็ เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ สองร้อยยี่สิบเอ็ด บาทเท่านั้นเอง อยู่ในกระบะนะ ลดพิเศษเลย ไม่ใช่ไหมพรมนะ เหมือนกับก็นิ่มดีนะครับ อันนี้เป็นเสื้อ Heattech ใส่ด้านในนะครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เยนนะ มีหลายไซส์เลย เป็นเงินไทยก็ สองร้อยแปดสิบเก้า บาทนะ คอวีก็มีนะครับ ลื่นมากเลย นิ่มมากเลย กางเกงนะครับ แบบ Heattech นะ แปดร้อยเก้าสิบสี่ บาทเอง หนาดีนะครับ ไปใส่ช่วงหน้าหนาวได้ มีหลายลวดลายเลย อันนี้เป็นเสื้อแขนยาวนะ ลดราคาอยู่นะครับ หนึ่งสองเก้าศูนย์ บาท เอ้ย เยนนะครับ เป็นเงินไทยก็ สองร้อยแปดสิบเก้า เนื้อนุ่มมากเลยนะ มีหลายสีเลย นี่ครับ สีมีเยอะมากมายเลย อันนี้เป็นเสื้อแขนยาวแคชเมียร์นะครับ มีหลายสีเลย ราคาไทยก็ สองพันสองร้อยสามสิบเก้า นะ นุ่มมากเลยนะ ให้ดูหลายไซส์เลย เป็นหมวกนะครับ Heattech นะ หมวกไหมพรม หลากหลายลวดลายเลย พันห้าร้อย ก็ สามร้อยสามสิบหก บาทนะ ส่วนถุงมือ ถุงมือก็เท่ากันนะครับ พันเก้าร้อยเก้าสิบ เงินไทยก็ สี่ร้อยสี่สิบหก บาท ผ้าพันคอนะ ราคาเดียวกันหมดเลยนะครับ สี่ร้อยสี่สิบหก นะ แบบนี้ก็มีนะครับ มีหลายสีเลย ถุงมือก็มีนะครับ ไหมพรม หนึ่งเก้าเก้าศูนย์
เป็นโซนเสื้อทำงานผู้หญิงนะคะ ตัวละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยนนะคะ ทุกคน อันนี้เราก็สามารถใส่ที่เมืองไทยได้เหมือนกันนะ ก็จะเป็นแขนยาวผ้าลื่นๆนิ่มๆนะคะ ก็เอาไป adapt ใส่ได้ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็น Heattech นะ Heattech ขายอยู่ตัวละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยนนะคะ หรือประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทนะ ก็จะมีหลากหลายสี มีคอกลมคอกว้างอะไรเงี้ย เราก็มาเลือกเอานะคะ เนี่ยเขาก็จะมีตัวอย่าง ซึ่งอันเนี้ยสาวแซ่บใช้ตลอดนะ เวลาฤดูหนาวอ่ะ ก็จะใส่ตัวเนี้ยด้านใน แล้วก็ใส่เสื้ออันอื่นทับด้านนอกนะคะ เพราะเราเป็นคนขี้หนาวเนาะ แต่ว่าเขาก็จะมีหลายแบบนะ จะมีแบบหนามากๆ สำหรับคนไปลุยหิมะก็มีนะคะ ก็เพื่อนๆมาลองเลือกดูได้ค่ะ มุมที่สาวๆทำงานชื่นชอบนะคะ เป็นเสื้อสำหรับใส่ทำงานเนาะ ตัวละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยนนะคะ ตัวเนื้อผ้ามันจะมีความทิ้งๆอะ หนักๆทิ้งๆนะคะ ก็ใส่แล้วดูดี เนี่ยจะมีแบบที่มีกระดุมและไม่มีกระดุมนะคะ เออ อันนี้แบบว่าใส่ได้ไม่มีเบื่อ เพราะว่าสีมันเป็นสีเบสิกนะทุกคน เป็นลายๆก็มีนะคะ ราคาเท่ากัน ส่วนนี้ก็คือเป็นเสื้อเชิ้ตนะคะ ที่ตอนนี้กำลังได้รับความนิยม ก็ราคาเท่ากันนะคะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยนนะคะ ยิ่งเสื้อเชิ้ตลายตารางกับกางเกงสีขาวนี่มันแบบให้ลุคโอมันนี่มากๆ เนี่ยนะคะ ส่วนด้านล่างก็มีด้านล่างลดราคาอยู่นะคะ เหลือตัวละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เยน จะเป็นแบบเหมือนคอจีนนะ เนี่ยมันจะเป็นคอ คอแบบเนี้ย แล้วก็เป็นกระดุม แล้วมันก็จะมีความคอวี สาวแซ่บก็ชอบซื้อไปแล้วตัวหนึ่งสีขาวค่ะ เออ เนี่ยเราก็มาเล็งตรงป้ายแดงนะทุกคน อันนี้เอาไปใส่เมืองไทยได้ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเสื้อ Heattech นะคะ เป็น Ultra Warm ตัวนี้สาวแซ่บแนะนำสำหรับคนขี้หนาว แล้วก็คนที่จะไปลุยหิมะนะคะ ตัวละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยน เนื้อเขาจะหนากว่าแบบ Heattech ธรรมดานะทุกคน เนี่ยค่ะ มันจะมีความหนากว่า จะเป็นเหมือนแบบผ้าสำลีอะ เออ ตัวนี้คือเอาอยู่ สาวแซ่บเอาไปใส่ประมาณลบสามลบสี่ก็ยังได้อยู่ แต่ว่าต้องใส่เสื้อตัวอื่นทับด้วยนะ มันก็จะมีกางเกงด้วยนะคะ ก็ราคาเท่ากันนะคะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยนค่ะ ส่วนตัวธรรมดาเนาะ ก็ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เยนนะคะ อันนี้ก็จะบางเนี่ย ดูเนื้อผ้ามันจะบางกว่า เนื้อผ้ามันจะต่างกันนะคะ ส่วนอันนี้เป็น Heattech นะคะ อันนี้เป็น Extra Warm เป็นระดับกลางนะ มันจะมี Heattech ธรรมดา Extra Warm แล้วก็ Ultra Warm Extra Warm นี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยนนะ เนื้อผ้าเขาก็จะหนา หนาขึ้นมาระดับหนึ่ง เออ อันนี้สักประมาณแบบเลขตัวเดียวอะ ประมาณแบบหนึ่งองศา ห้าองศา อะไรเงี้ย เอาอยู่ อืม เสื้อโค้ทนะคะ แบบตัวยาวนะ ราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยนนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด สอง สี เนี่ยนะคะ ด้านหลังก็จะมีแยกด้วยนิดนึงนะ เออ อันนี้ก็คือใส่ได้ สาม กระดุมสามเม็ด แล้วก็มีกระเป๋านะคะ สีครีมกับสีเทาค่ะ Heattech ตัวละ สองร้อย บาทค่ะทุกคน อันนี้เขาลดราคานะคะ เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ เยนค่ะ แล้วก็เสื้อทำงานก็เหลือตัวละ สองร้อย บาทเหมือนกันนะคะ อันนี้ลดราคานะ เก้าร้อยเก้าสิบ เยน อันนี้เป็นกระโปรงผ้าซาตินนะคะ สวยมาก ขายอยู่ตัว สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยนนะคะ นี่เป็นไอเทมใหม่ยังไม่ลดราคาค่ะ อันนี้ก็เป็นกระโปรงพลีทนะคะ มีสองดีไซน์เนาะ ดีไซน์ซ้ายมือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยนนะคะ ด้านล่างมันจะแบบว่าฟุ้งฟริ้งนิดนึงนะ ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวกลางเนาะ อันนี้ก็คือเป็นพลีทตั้งแต่เอวจรดปลายนะคะ อันนี้ก็ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยนค่ะ มีหลายสีหลายลายให้เลือกนะคะ ส่วนด้านบนนะ อันนี้ก็คือเป็นเสื้อแขนยาวนะ ตัว หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เยน ผ้านุ่มมาก เนี่ย สาวแซ่บก็มาโดนตัวหนึ่งนะคะ เอาไว้ใส่ด้านใน เอาไปใส่ที่เมืองไทยได้นะ ในห้องแอร์ อันนี้ก็เป็นโซนกระโปรงนะคะ ที่ใส่ในช่วงฤดูหนาวนะ ก็ผ้ามันจะหนานิดนึง มีหลากหลายสีเลย เพื่อนๆสามารถเอาไปแมทกันได้นะคะ ราคาน่ารักเลยนะคะ ตัวละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยนค่ะ ส่วนด้านข้างๆกัน อันนี้ก็คือเป็นเสื้อคอเต่านะ ที่สาวแซ่บก็ชอบมากๆ ซื้อทุกฤดูนะคะ ตัวละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยน ผ้ามันจะนุ่มมากทุกคน แล้วเราก็เอาไป mix and match ได้นะคะ มีสีให้เลือกเยอะด้วย อันนี้ก็คือเป็นกางเกงที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ในช่วงฤดูหนาวนะ ก็เป็นกางเกง Heattech นะคะ ตัวนี้มันจะแบบแนบไปกับขานะคะ ตัวนี้ใช้ดีมาก สาวแซ่บใช้มา สิบ ปีละ ตัวละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยนนะคะ ตอนนี้มีหลากหลายสีให้เลือกเลย ก็สีที่ safe สุดก็คือสีดำนะทุกคน ด้านในมันจะหนามากเนี่ย ใส่แล้วเหมือนแบบเป็นเลกกิ้งนี่มันหนานะ ก็จะมีความ skinny นิดนึง แต่มันยืดเยอะนะคะ เอาไป mix and match ได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นเสื้อไหมพรมนะคะ ตัวละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยนนะ มีหลากหลายสีเป็นคอวีค่ะ พวกเสื้อกล้ามก็มีนะทุกคน อันนี้ก็คือเป็น Heattech นะคะ มีฟองน้ำชุดชั้นในให้ด้วยนะคะ ตัวละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยนค่ะ แล้วก็วันที่มาเขาลดราคานะคะ เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยนค่ะ เยอะเลย เสื้อ Heattech นะคะ ที่มีฟองน้ำนะ ไม่ต้องสวมชุดชั้นในนะคะ เขามีฟองน้ำให้เหลือตัวละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ อันนี้ไว้แบบใส่ ใส่อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่จริงๆก็ใส่ออกไปข้างนอกได้เหมือนกันนะคะ ผู้หญิงญี่ปุ่นชอบค่ะ อันนี้ก็เป็นเสื้อสเวตเตอร์คอเต่านะคะ ลดราคาอยู่เหลือตัวละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยน มันสวยมากนะทุกคนเนี่ย ผ้ามันจะมีความแบบว่านุ่มๆฟูๆนะคะ นี่ใส่แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะ มีหลากหลายสี อันนี้สาวแซ่บรีวิวไปก็ซื้อไปด้วยนะ จัดไปแล้วหนึ่งจ้า ถ้าใครไม่ชอบคอเต่านะคะ อันนี้เขาก็มีเป็นคอกลมนะ แล้วก็เอาไป adapt ได้ เออ มีหลากหลายลาย หลากหลายสีนะคะ ราคาเท่ากัน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยน แต่ว่าวันนี้ที่มาเนี่ยเขายังไม่ลดนะ เขาลดเฉพาะคอเต่า สาวแซ่บก็เลยซื้อแต่คอเต่าไปนะคะ กระโปรงยีนลดราคาเหลือตัวละ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ราคาญี่ปุ่นก็คือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เยนนะ เออ อันนี้เขาก็มาลดราคา แต่ละสาขามันอาจจะลดไม่เหมือนกันนะทุกคน อันนี้ก็น่ารักนะคะ ด้านนอกเขาดูเป็นกระโปรงนะ แต่ว่าด้านในมันคือกางเกงค่ะ ก็คือเป็นกางเกงขาสั้นเนาะ เอาไป mix and match นะ แต่งตัวได้หลากหลายสไตล์นะคะ อันนี้ตัวละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยนนะคะ วิธีการแต่งนี่ใส่แบบนี้เลยค่ะ เป็นลุคฟูก็มีนะทุกคน เดรสลดราคานะคะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยนค่ะ เป็นผ้าข้างบนเนี่ยเป็นผ้านุ่มๆนะ ส่วนด้านข้างล่างนี่ก็คือเป็นผ้าอัดพลีทนะคะ อันนี้ตัวเดียวจบ ใส่ทำงานได้ ใส่เที่ยวได้นะคะ ทางการนิดๆ สวยเลย อันนี้ก็เป็นเสื้อกันหนาวนะคะ ตัวละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยนนะ มีทั้งเสื้อแล้วก็เป็นกระโปรงนะ อันนี้จะค่อนข้างหนาเลยเป็นไหมพรมนะคะ ก็ซื้อเป็น Mix and Match ได้ ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยนค่ะ เป็น น่าจะเป็นดีไซน์ใหม่นะ และเพิ่งรู้ว่าที่ Uniqlo เขาก็มีกางเกงคล้ายๆกางเกงสเตย์เนาะ ใส่แล้วแบบจะไม่เห็นขอบนะคะ นี่ตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย เยนนะคะ ยังไม่เคยลองเหมือนกัน ผ้ามันจะนิ่มๆลื่นๆนะ รองเท้าบูทก็มีนะคะ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยนค่ะ มีให้เลือกเพียบเลย หมวกจ้า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยนนะคะ ของเยอะจนแบบว่ารีวิวไม่ถูกแล้ว ส่วนอันนี้ก็คือเป็นเดรสนะคะ เป็นคอเต่าแล้วก็มีซิป อันนี้สวยเลย สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ เยนค่ะ มีหลายสีเลยนะ แวะมาโซนเด็กนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเสื้อกันหนาวของเด็กนะคะ เป็นสเวตเตอร์ผ้าไหมพรมนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยนนะ ลายน่ารักเลยทุกคน มีกระโปรง มีอะไรอย่างงี้ด้วยนะ ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ ก็อยู่ใน range นี้นะคะ Heattech ของเด็กๆนะคะ ตัวละ เจ็ดร้อยเก้าสิบ เยนค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เด็กโตมาหน่อย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เยนค่ะ ชุดของเบบีลดราคานะคะ เหลือ ห้าร้อย เยนนะคะ เป็นชุดแบบนี้นะทุกคน คิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งร้อยสิบ บาทนะคะ ราคาน่ารัก นี่กระบะที่เราชอบ ร้อยบาทก็ซื้อ Uniqlo ได้แล้วนะคะ โซนชุดชั้นในของ Uniqlo นะคะ อยู่ที่ตัวละ สองพันสองร้อยเก้าสิบ เยนนะคะ แต่อันนี้เป็น Airism นะ ใส่แล้วเย็น เอาไปใส่ที่เมืองไทยได้ค่ะ กางเกงชั้นในก็ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยนนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบ เยนก็มี มันมีหลากหลายแบบนะ ทุกคนต้องมาเลือกดูค่ะ อันนี้เป็นเสื้อผู้ชายนะคะ แต่จริงๆก็ใส่ได้ยูนิเซ็กซ์นะคะ ตัวละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยนนะคะ อันนี้เป็นดีไซน์ของ Kaws นะคะ
เงินไทย
ถ้าเป็นเงินไทยก็ หกร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ ก็มีหลากหลายดีไซน์เลยนะทุกคน แบบ hood ก็มีนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นสี plain ๆ ก็จะราคาน่ารักหน่อยนะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เยน อันนี้แบบเขาก็จะลดราคานะคะ สเวตเตอร์เชิ้ต เหลือ สองร้อยแปดสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ อันนี้ตัวหนึ่ง ตรงนี้นะคะเป็นโซนเสื้อที่ใช้ชื่อรุ่นว่า Block Tech นะคะ ตัวนี้เราการันตีว่ามันดีจริงๆ กันลมกันหนาวกันน้ำได้นะคะ
แล้วก็บรีดได้ไม่ไม่ไม่อบ
เอ่อ มันไม่อบนะคะ ตัวละ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยนนะ คิดเป็นเงินไทยก็ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก บาทนะ ตัวนี้แนะนำ เพราะว่าเราเองก็ซื้อไปหลายสีเหมือนกันเนาะ ตัวนี้แนะนำเลยแบบพวกปั่นจักรยานเดินเขาไปแคมป์อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าไปในที่ที่แบบเออจะมีฝนอะไรเงี้ย
สีก็มี
ก็ใส่ตัวนี้ก็ช่วยกันละอองน้ำได้ แล้วก็ไม่อับชื้นนะคะ แห้งเร็ว อันนี้ก็เป็นแว่นตาที่มีขายใน Uniqlo นะคะ อันละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยนนะ นี่นะคะ ก็มีหลากหลายดีไซน์ให้เลือกนะ ได้แฟชั่นด้วย แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นเสื้อกันหนาวนะคะ เป็นไหมพรมเนาะ ตัวละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยน มีหลากหลายสีนะ ของผู้ชายนี่จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแซบให้ดู
เนี่ยราคา
นี่นะคะ เป็นแบบนี้
ราคาเดิมเลย
ราคา หกร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ วิธีจ่ายเงินก็ง่ายมากนะคะ เราก็ทำได้ด้วยตัวเองนะ วางตะกร้าอย่างเดียวเขาก็คิดเงินนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆจะทำแท็กฟรีต้องแจ้งพนักงานนะคะ เรียบร้อยค่ะ
จบแล้วนะคะสำหรับคลิปที่พวกเราพาไปอัปเดตที่ Uniqlo อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะ เพราะว่าพวกเราก็ช็อปไปด้วยแล้วก็รีวิวไปด้วย เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพาไปชมอีกนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ